เคยรู้สึกไหมครับว่า ตัวคุณเหมือนนักบินตัวจิ๋วที่กำลังนั่งบังคับหุ่นยนต์ที่ทำจากเนื้อและกระดูกอยู่ คุณสั่งให้มือขยับ มันก็ขยับ คุณสั่งให้ขาเดิน มันก็เดิน แต่ในขณะเดียวกัน คุณกลับรู้สึกเหมือนมีกระจกบางๆ กั้นกลางระหว่างตัวคุณที่อยู่ข้างใน กับโลกที่อยู่ข้างนอก แต่ผมต้องบอกคุณตรงนี้เลยว่า ความรู้สึกว่าคุณเป็นนักบินผู้โดดเดี่ยวคนนั้น คือภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของมนุษยชาติครับ ความจริงนั้นลึกลับและประหลาดกว่านั้นมาก เพราะถ้าวันหนึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้พังลง หรือระบบเชื่อมต่อของคุณหลุดไป คุณอาจจะพบว่าตัวคุณที่คิดว่าเป็นคนขับ ไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Secondary Podcast กับซีรีส์ Meaning ที่จะพาคุณไปรู้จักกับคำใหญ่ ๆ ที่ใช้บ่อยในปรัชญาภาคพื้นทวีป หรือ Continental Philosophy กันครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอนเซปต์ทางปรัชญาที่อธิบายความเหงา และความวิตกกังวลของมนุษย์เราได้ลึกซึ้งที่สุดอันหนึ่ง นั่นคือไอเดียเรื่อง Dasein ของ Martin Heidegger เราจะไม่คุยเรื่องนี้ในมุมของการค้นหาความสุข หรือการมีสติรู้ตัวแบบไลฟ์โค้ชครับ แต่เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมมนุษย์ถึงเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ทำไมการที่เน็ตหลุดถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนอวัยวะขาดหาย และทำไมภาระที่หนักอึ้งที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือการที่เราหนีไปจากความหมายไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียว คุณเคยมีโมเมนต์แปลกๆหน้ากระจกไหมครับ เรานึกภาพตอนที่คุณแปรงฟันตอนเช้า จู่ๆคุณก็จ้องตาตัวเองในกระจกนานเกินไป แล้วจู่ๆความรู้สึกคุ้นเคยมันก็พังทลายลง ใบหน้าที่เห็นกลายเป็นของคนแปลกหน้า แล้วคุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นก้อนพลังงานก้อนเล็กๆ ที่ติดแหงกอยู่ในร่างเนื้อเยื่อนี้ ความรู้สึกนี้แหละครับ คือรากฐานของความเชื่อที่ฝังหัวมนุษย์มาหลายร้อยปี เราเชื่อว่าตัวเราคือวิญญาณหรือจิตที่ซ่อนอยู่ในหัวกะโหลก คอยมองดูโลกผ่านหน้าต่างลูกตา เราเชื่อว่าเราเป็นอิสระจากโลก เราสามารถถอยออกมาวิพากษ์วิจารณ์โลกได้เหมือนนักวิทยาศาสตร์ส่องเชื้อโรค เรามองตัวเองเป็นเหมือนนักบิน และมองโลกเป็นแค่ฉากหลังที่เราเดินผ่านไปมา นี่คือความเชื่อที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เพราะมันบอกเราว่าไม่ว่าโลกจะพังแค่ไหน ตัวฉันที่อยู่ข้างในก็ยังปลอดภัย แต่ข่าวร้ายครับ Martin Heidegger บอกว่านั่นคือเรื่องโกหกคำโต ไฮเดเกอร์เดินเข้ามาทุบกระจกบานนั้นทิ้ง แล้วบอกว่าเลิกเพ้อเจ้อเรื่องตัวฉันที่แยกจากโลกได้แล้ว เพราะในความเป็นจริงเราไม่เคยแยกจากโลกได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว เขาเสนอคำว่า Dasein ขึ้นมาแทนคำว่ามนุษย์ มันแปลว่าการอยู่ที่นั่น ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ลองคิดตามดู ไฮเดเกอร์บอกว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกเหมือนน้ำที่อยู่ในแก้ว เพราะถ้าเทน้ำออกแก้วก็ยังเป็นแก้ว น้ำก็ยังเป็นน้ำ มันแยกกันได้ แต่เราอยู่ในโลกเหมือนกับที่คุณอยู่ในความรัก หรืออยู่ในภาวะสงคราม ตัวตนของคุณไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่มันแผ่ขยายออกไปยึดเกาะกับสิ่งรอบตัว คุณคือภาษาที่คุณพูด คุณคืองานที่คุณทำ คุณคือเพื่อนที่คุณคบ ถ้าเราลอกเอาสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความสัมพันธ์ออกไปจนหมด ตัวตนของคุณจะระเหยหายไปทันที ไม่เหลือแม้แต่เม็ดฝุ่น คุณไม่ใช่แมงมุมที่เกาะอยู่บนใย แต่คุณคือตัวใยแมงมุมนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพว่าตัวเรากับโลกมันหลอมรวมกันขนาดไหน ลองมาดูสิ่งที่ไฮเดเกอร์เรียกว่าความพร้อมมือ ผ่านอุปกรณ์ที่คุณถืออยู่ตอนนี้ครับ สมาร์ทโฟน ลองสังเกตดีๆนะครับ เวลาที่คุณกำลังไถฟีดอย่างเมามัน หรือกำลังพิมพ์ด่าใครสักคนในคอมเมนต์ ในวินาทีนั้นโทรศัพท์หายไปจากความรู้สึกของคุณ คุณไม่ได้มองเห็นหน้าจอกระจก คุณไม่ได้รู้สึกถึงน้ำหนักของมันด้วยซ้ำ จิตสำนึกของคุณพุ่งทะลุผ่านอุปกรณ์ ไปจับอยู่ที่คอนเทนต์ปลายทางทันที ในสภาวะนี้โทรศัพท์ไม่ใช่วัตถุ แต่มันคืออวัยวะส่วนหนึ่งของ Dasein มันคือส่วนขยายของตัวคุณที่ยื่นออกไปสัมผัสโลก คุณไม่ได้ใช้มัน แต่คุณเป็นมัน แต่ความสยองขวัญที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นเมื่อเกิด glitch ครับ จู่ๆแบตหมด เน็ตหลุด หรือโทรศัพท์หล่นกระแทกพื้น วูบ ในวินาทีนั้นความลื่นไหลทั้งหมดพังทลาย โทรศัพท์ที่เคยเป็นอวัยวะโปร่งใส จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะวัตถุ ก้อนโลหะหนักๆที่ไร้ค่าและเย็นชืด ความรู้สึกหงุดหงิดตอนเน็ตหลุดไม่ใช่แค่เพราะเราดูคลิปต่อไม่ได้ครับ แต่มันคือความรู้สึกเหมือนแขนขาด มันคือความเจ็บปวดของการที่ตัวตนของเราถูกกระชากให้ขาดออกจากโลก เราถูกดีดกลับมาขังอยู่ในร่างกายตัวเองอีกครั้ง นี่แหละคือความจริงที่น่าขนลุก เราจะรู้ตัวว่าเรามีตัวตนก็ต่อเมื่อโลกของเราพังลงเท่านั้น ตราบใดที่โลกยังทำงานปกติ เราก็เป็นแค่กลไกที่ไหลไปตามกระแส แต่เมื่อไหร่ที่โลกหยุดหมุน เมื่อนั้นแหละครับ ที่เราจะถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความว่างเปล่าของตัวเอง ถ้าเรายอมรับแล้วว่าตัวตนของเราคือเนื้อเดียวกับโลก คำถามที่น่าขนลุกต่อมาคือ แล้วใครเป็นคนเลือกโลกใบนี้ให้เรา คำตอบคือ ไม่มีใครครับ ไฮเดเกอร์เรียกสถานะนี้ว่ากะวอเฟนไฮหรือภาวะถูกโยน ลองจินตนาการถึงความรุนแรงของมันดูนะครับ ชีวิตไม่ใช่เกมที่คุณได้กดหน้าสร้างตัวละครใหม่ ไม่ได้เลือกค่าพลัง ไม่ได้เลือกหน้าตา และที่สำคัญที่สุด คุณไม่ได้เลือกว่าจะเกิดมาไหม จู่ๆคุณก็ถูกถีบลงมาจากความว่างเปล่า ให้มาโผล่กลางสมรภูมิที่ชื่อว่าโลก ในยุคสมัยที่คุณไม่เข้าใจ ในครอบครัวที่คุณไม่ได้เลือก และในร่างกายที่คุณไม่ได้ออกแบบ คุณต้องรับมรดกทางประวัติศาสตร์ มรดกทางภาษา และภาระหนี้สินทางสังคมที่คุณไม่ได้ก่อ เราทุกคนคือคนที่ตื่นขึ้นมากลางทะเลลึก โดยมีเชือกผูกขาไว้กับก้อนหินที่ชื่อว่าอดีต และถูกสั่งให้ว่ายน้ำไปข้างหน้าโดยห้ามถามว่าทำไม นี่คือความโหดร้ายพื้นฐานของการมีชีวิตครับ เราทุกคนเป็นหนี้ชีวิตตั้งแต่ลมหายใจแรก และเพื่อที่จะมีชีวิตรอดในสภาวะที่น่าสับสนนี้ เราส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะยอมจำนนต่อระบบปฏิบัติการที่รันโลกใบนี้อยู่ ไฮเดเกอร์เรียกสิ่งนี้ว่า Das Man หรือ The They ที่แปลว่า พวกเขา สังเกตคำพูดติดปากของเราสิครับ <coughs> เขาว่าเรียนคณะนี้แล้วรวย เขาบอกว่าอายุเท่านี้ต้องแต่งงาน เขามองว่าทำแบบนี้มันแปลก คำถามที่น่ากลัวคือ เขาคือใครครับ เขาไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่พระเจ้า เขาไม่มีหน้าตา ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ และไม่มีตัวตนจริง ๆ แต่เขาคือบรรยากาศที่ครอบงำเราอยู่ทุกอณู Das Man คือระบบเผด็จการที่แนบเนียนมากครับ เพราะมันไม่ได้บังคับให้เราทำตามด้วยปืน แต่มันบังคับด้วยความปกติ averageness มันกลืนกินความเป็นปัจเจกของเรา แล้วเปลี่ยนให้เรากลายเป็นหน่วยย่อยที่ทำซ้ำได้ interchangeable ในสภาวะนี้เราไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองครับ เรากำลังถูกใช้ชีวิตโดยบรรทัดฐานสังคม เรากลายเป็น NPC ที่เดินตามสคริปต์เพื่อความสบายใจ เพราะการทำตามเขามันปลอดภัย มันไม่ต้องคิด และที่สำคัญคือไม่ต้องรับผิดชอบ ถ้าทำผิดก็แค่บอกว่าก็ใครๆเขาก็ทำกัน แต่ระบบที่สมบูรณ์แบบนี้มีข้อผิดพลาดตัวใหญ่ซ่อนอยู่ครับ ไฮเดเกอร์เรียกมันว่า Angst หรือความกังวล anxiety อย่าสับสนกับความกลัวหรือ fear นะครับ ความกลัวคือกลัวงู กลัวตกงาน กลัวสอบตก มันมีเป้าหมายชัดเจน แต่ anxiety คือความรู้สึกโหวงที่ไม่มีสาเหตุ มันมักจะจู่โจมคุณตอนตีสองที่คุณนอนไม่หลับ หรือตอนที่คุณยืนอยู่ท่ามกลางปาร์ตี้ที่เสียงดังที่สุด แต่จู่ๆคุณกลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นภาพขาวดำ ในวินาทีของ anxiety สิ่งที่เกิดขึ้นคือความหมายทั้งหมดของโลกพังทลายลง งานที่คุณทำอยู่ดูไร้สาระ เงินในบัญชีดูเป็นแค่ตัวเลขสมมุติ คำชมของคนอื่นดูว่างเปล่า สคริปต์ของ Das Man ที่คุณท่องมาตลอดชีวิต จู่ๆก็อ่านไม่ออก มันคือความรู้สึก uncanny ที่แปลกๆ ไม่ได้อยู่เหมือนบ้าน ทั้งที่คุณเองก็อยู่ในบ้านตัวเองแท้ๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า anxiety ไม่ใช่โรคร้ายครับ แต่มันคือเสียงกระซิบจากความจริงที่บอกว่า ไอ้สคริปต์พวกนั้นน่ะของปลอมทั้งเพ จริง ๆ แล้วนายไม่ได้เป็นอะไรเลย นายเป็นแค่ความว่างเปล่าที่กำลังรอความตาย และนั่นแหละครับ คือจุดที่น่ากลัวมากๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง ซึ่งเราจะไปคุยกันในช่วงสุดท้ายครับ ถ้าเราอยู่ในโลกที่เขามันบงการเราได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เสื้อผ้าที่ใส่ไปจนถึงความฝันที่เราควรมี มันจะมีอะไรเหลือบ้างไหมที่เป็นของเราจริง ๆ คำตอบของไฮเดเกอร์นั้นเย็นเยือกแต่เฉียบคมครับ สิ่งเดียวที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง สิ่งเดียวที่คุณโอนให้ใครไม่ได้ จ้างใครทำแทนไม่ได้ และแชร์ลงโซเชียลให้ใครช่วยแบกไม่ได้ คือความตายครับ Heidegger เรียกสิ่งนี้ว่า Sein zum Tode Being towards death แปลว่าการมีอยู่เพื่อความตาย อย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นเรื่องหดหู่นะครับ ลองมองในมุมของโครงสร้าง ถ้าชีวิตเราเป็นอมตะ ถ้าเรามีเวลาเหลือเฟือเป็นอนันต์ การกระทำทุกอย่างในวันนี้จะไม่มีความหมายเลย คุณจะขอโทษใครเมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะเริ่มทำตามฝันเมื่อไหร่ก็ได้ ทุกอย่างจะถูกผัดวันประกันพรุ่งไปจนไร้ค่า แต่เพราะเส้นตายหรือ deadline นี้มันมีอยู่จริง และมันกำลังเดินเข้ามาหาเราทุกวินาทีโดยที่เราไม่รู้กำหนดการล่วงหน้า นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เวลาของเรามีน้ำหนัก ความตายคือเงื่อนไขเดียวที่ฉีกหน้ากากของสังคมทิ้งครับ ในวินาทีสุดท้ายเขาจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ ยอดไลค์ช่วยอะไรไม่ได้ คุณต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นสุดนั้นด้วยตัวเองอย่างโดดเดี่ยวที่สุด และความโดดเดี่ยวนั้นแหละ คือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะปลดล็อกกรงขัง แล้วเราจะอยู่กับความจริงที่น่ากลัวนี้ยังไง ต้องลาออกจากงานไปอยู่ป่าไหม หรือต้องทำตัวขบฏต่อสังคม ไฮเดเกอร์ส่ายหน้าครับ เขาบอกว่านั่นก็แค่การหนีไปเล่นละครฉากอื่น ทางออกของเขาเรียกว่า Entschlossenheit Resoluteness แปลว่าความเด็ดเดี่ยว การเป็น Dasein ที่แท้จริงไม่ใช่การหลุดพ้นจากโลกครับ แต่คือการกระโจนกลับเข้าไปในโลกใบเดิม กลับไปเป็นพนักงานออฟฟิศคนเดิม กลับไปเป็นพ่อแม่คนเดิม แต่ด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่คุณทำสิ่งต่างๆ เพราะต้องทำหรือทำเพราะใครๆเขาก็ทำกัน คุณเปลี่ยนมาทำเพราะคุณเลือกที่จะทำมันด้วยตัวเอง คุณรู้แล้วว่าบทบาทสมมุติพวกนี้มันเปราะบาง คุณรู้ว่าคุณเป็นแค่ตัวละครที่ถูกโยนลงมา และคุณรู้ว่าเวลาของคุณกำลังนับถอยหลัง แต่คุณก็ยังเลือกที่จะสวมบทบาทนี้และเล่นมันให้ดีสุดความสามารถ นี่คืออิสรภาพเพียงหนึ่งเดียวที่เรามีครับ คืออิสรภาพที่จะยอมรับพันธนาการของเราเอง มันไม่ใช่ความสุขแบบโลกสวย แต่มันคือความสงบเย็นของผู้ที่มองเห็นโครงสร้างของกรงขัง และตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของกรงขังนั้น แทนที่จะเป็นแค่นักโทษ บทสรุปของเรื่องนี้ไม่ใช่ความภาคภูมิใจครับ แต่มันคือภาระที่วางไม่ลง ลองจินตนาการถึงจักรวาลที่ไม่มีมนุษย์ดูสิครับ ดาวเคราะห์หมุนรอบดาวฤกษ์ หินชนหิน ก๊าซระเบิดเป็นไฟ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน ไร้ความหมาย ไร้ชื่อเรียก ไร้ความงาม และไร้ความโศกเศร้า จักรวาลนั้นมีอยู่ แต่มันว่างเปล่า Dasein คือรอยร้าวของจักรวาลที่เงียบงันนั้นครับ เราคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ถูกสาปให้ต้องแคร์หรือสนใจมัน เราคือผู้ที่ยัดเยียดความหมายใส่ลงไปในความว่างเปล่า เรามองก้อนหินแล้วเห็นบ้าน เรามองการสั่นสะเทือนของอากาศแล้วได้ยินเพลง เรามองความตายแล้วเห็นโศกนาฏกรรม เราไม่ได้เป็นแสงสว่างที่น่ากราบไหว้หรอกครับ แต่เราคือคนงานเหมืองผู้แบกรับภาระอันหนักอึ้งในการขุดหาความหมายในจักรวาลที่เย็นชา และถ้าวันหนึ่งมนุษย์คนสุดท้ายหายไป โลกก็จะหายไปด้วย เหลือไว้แค่สสารที่ลอยคว้าง แล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีอยู่ ดังนั้นการมีชีวิตอยู่ของคุณในวันนี้ แม้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความเหงา หรือความกังวล แต่มันคืองานที่คุณหนีไม่ได้ครับ งานของการเป็นพยานคนสุดท้ายให้กับจักรวาลที่กำลังจะดับสูญ ที่สุดแล้ว Dasein ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะทำให้คุณมีความสุขครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยเตือนสติว่า เราไม่ได้เป็นแค่วัตถุที่ลอยเคว้งคว้างรอวันบุบสลาย แต่เราคือผู้แบกรับความหมายของโลกใบนี้ เราคือรอยแยกเดียวที่ทำให้จักรวาลที่มืดมิด สามารถส่องสว่างและเล่าเรื่องราวของตัวมันเองได้ หวังว่าการสำรวจในวันนี้จะทำให้ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่างเปล่า ว้าวุ่น หรือรู้สึกว่าความเงียบมันน่าอึดอัด จนอยากจะรีบหยิบมือถือขึ้นมาไถหนี คุณจะมีความกล้าพอที่จะวางมันลง แล้วจ้องมองกลับเข้าไปในความเงียบนั้นครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นวินาทีเดียวในชีวิตที่คุณจะได้พบกับตัวคุณจริง ๆ โดยไม่มีหน้ากากของใครมาบดบัง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมแบกรับภาระแห่งการมีอยู่ไปกับ The Secondary Podcast สวัสดีครับ